โอเคเอาละครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม mr.gullit นะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะผมอยู่ในเกมของ Roblox นะครับและวันนี้ในแบบของ All Star Tower Defense เช่นเคยนะผมนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ผมนะอยู่กับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าคุรามะใส่ชุดเกราะซาสึนะโอนะครับผม <laughs> โอเคตามที่ผมบอกมาตะกี้นะวันนี้นะผมนะไอ้ร่างเนี่ยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันสามารถเอามาฟิวชั่นกันได้เว้ยไอ้ naruto ร่าง7ดาวจาก Star Pass แล้วก็ sasuke 7ดาวจาก Star Pass เนี่ยเวลาเอาไปใส่ orb แล้วก็ไปวางใกล้ๆกันเนี่ยมันจะฟิวชั่นกันเว้ยนี่ผมเพิ่งรู้เพิ่งไปอ่านมาผมก็ลืมไปด้วยนะผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะว่าไอ้ sasuke กับ naruto เนี่ยที่มันเอาฟิวชั่นกันจนกลายเป็นร่างคุรามะใส่ชุดซูซาโนโอเนี่ยมันจะตีแรงแล้วมันจะเท่สักแค่ไหนผมนะโอเคคลิปนี้มันก็จะสั้นๆเหมือนเดิมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะโอเคไปดูกันเลยครับผม
Later.
มาโอเคผมตัดเข้ามาในเกมแล้วนะโอเค sasuke กับ naruto เราพร้อมแล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องการคือเอามาวางไว้ใกล้ๆกันไว้ทุกคน เอา sasuke ตัวนี้ก่อนก็ได้กันนะแล้วก็เอา naruto มาวางไว้ตรงนี้นะผมจะกลายเป็นร่าง พวกเนี่ยฟิวชั่นนะครับผม ฟิวชั่น <laughs> จะกลายเป็นร่างงงแงงน่ารักงี้มากเลยเว้ยทุกคน ดูสิ เป็นร่างที่ผมรู้สึกว่ามันดูผอมเพรียวเกินไปนะ ควรจะกินอาหารได้เยอะกว่านี้ โอเคแป๊บนึงผมขอแคปภาพเลยน่ารักจัด <laughs> โอเคเรียบร้อยผมนะโอเคสามารถวางได้กี่ตัววะน่าจะแค่ตัวเดียวแหละ จริงด้วยแล้วก็ที่เหลือก็สามารถวางได้แบบเป็นกระตักด้วยนะ8ตัวเหมือนเดิมนะ sasuke แล้วก็8ตัว naruto นะผม โอเคผมว่าก็คุ้มอยู่นะ ก็มาวางได้อีกอะแล้วแต่ละตัว damage ก็ค่อนข้างโหดด้วยนะ อ๋ออันนี้ผมวางเลยไปแล้ว <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่า sasuke เอ้ยไม่ใช่ดิเรียกว่าอะไรวะ ไอตัวสัตว์หางเนี่ยมันสามารถตีได้แรงแค่ไหนด้วยนะแล้วก็ค่าอัพมันจะแพงสักแค่ไหนด้วยเหมือนกันด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการอัพที่100,000ก่อนแล้วกันนะ100,000อันนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงด้วยนะผมเพิ่งไปอ่านมาแล้วก็เพิ่งเข้าใจอ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเคเราเริ่มที่200,000ก่อนแล้วกันนะ โอเคคุรามะราคาวางเท่าไหร่ไม่รู้ต้องเอา650บวกกับ400ด้วยนะมาวางจนได้ตัวนี้มานะ โอเค stat เริ่มต้น basic ของมันอยู่ที่ 10,000 นะ damage นะแล้วก็ระยะอยู่ที่6ระยะที่30นะผมแล้วก็ speed attack อยู่ที่6วินะผม โอเคซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตีหรือไม่ตีนะ โอเคไม่ตีนะผมโอเคเราจะเรียกมาแล้วกัน เปี้ยงมา ว้าว ปาบเขาให้ ว่าเป็นการโจมตีที่หนักหน่วงนะ โอ้แรงนะผมเดี๋ยวออกก่อนตัวแม่งหนักมาก โอเคผมอยากรู้ว่ามันจะอัพได้กี่ขั้นนะโอเคขั้นแรก500,000นะ เฮ้ยขั้น2 750,000เลย โอเค ผมลืมขายทิ้งว่ะ ไม่อย่างแต่มันตวัดดาบทีแม่งมีเอฟเฟกต์กระจายหมดเลยผมชอบมากเดี๋ยวเราจะขายทิ้งก่อน โอเค ขายให้หมด โอเค ชุดมันก็ออกแบบมาค่อนข้างดีนะ แต่ตัวของคุรามะมันดูแบบยังไงเนียนๆยังไงไม่รู้อะ มันจะพูดไงดีวะ มันดูเหมือนเป็นตัวเมีย <laughs> โอเค เดี๋ยวตีก่อน ไม่ยังตีเอฟเฟกต์เป็นไงวะ อยากขอตีแบบใกล้ๆหน่อย แต่มันตีช้านะ อันนี้ผมพยายามคลิกรัวๆอยู่ โอ้ยเจ๋ง อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวลงก่อน โอเค ดีไซน์มันก็เจ๋งดีนะ โอเค ต่อไปขั้น2ผม 750,000 นะ ปรับเอฟเฟกต์โจมตีมันจะเป็นแบบใหม่ปะวะ เปี้ยง แต่มันดูเอฟเฟกต์ใหญ่ขึ้นนะ ปรับก็ให้ ต่อไปขั้นที่2 ไม่ดิ 3 ใช้ตังค์ 750,000 นะผม ปรับดูดิ เราจะลองไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะผม ตี6วินะ damage แรงขึ้น ระยะมันก็ โอ้6วิ เป็น6วิที่ค่อนข้างนานมากกว่าจะกดได้แต่ละทีนะ โอเค อาจจะเป็นแอนิเมชันที่มันช้าก็ได้นะ ใครจะรู้ ต่อไปขั้น4ครับผม ใช้ 1,500,000 เลยนะ ร้อย พันหมื่น แสนล้าน 1,500,000 เว้ย โอเค ขั้นเท่าไหร่ขั้นที่4นะ มีทั้งหมด6ขั้น 6ขั้น ตีทีละ6วิ ระยะ30 แล้วก็ damage 2,280,000 โอเค เอฟเฟกต์มันดูเหมือนจะชัดขึ้นปะ โอเค ข้างหลังมีไฟด้วย ภาพก็ให้ โอเค จะว่าไป All Star นี่ก็มาไกลเหมือนกันนะ จากเมตาไนท์มาเป็นในตัวเนี้ย <laughs> โอเค ต่อไปขั้นที่5 3 ล้านครับผม ผมอยากจะดูได้เลยว่ามัน damage มันเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนไปไหม โอเค ยังไม่เปลี่ยนนะ ปรับให้ ต่อไปขั้นสุดท้ายผมใช้ตังค์อยู่ที่5ล้านนะ รวมๆแล้วตัวนี้ก็อาจใช้ประมาณสัก6ล้านขึ้นนะผมไม่ชัวร์นะ ไม่ได้นับเรื่องตัวเลขด้วยนะผม แต่ที่แน่ๆคืออัปเกรดเต็มราคาประมาณ damage ประมาณ 8,250,000 นะ ย้ำนะ อันนี้คือเลเวล1ทั้ง10 speed 6วิ อันนี้คือแค่เลเวล1นะเนี่ย ยังไม่ได้อัพ sasuke กับ naruto เลยนะผมนะ ซึ่งก็ตีได้แบบค่อนข้างโหดมากนะผมนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวจะลองออฟ เอ้ย ไม่ใช่ออฟดิ เดี๋ยวเราจะลอง buff บ้างดีกว่า buff ก็เหมือนเดิมนะ4 stack ของเออร์วินนะครับผม โอเค บับเออร์วิน ปรับก็ให้4 stack 1 2 3 จาก damage 8,280,000 นะ buff ไป4 stack จะอยู่ที่ 24,840,000 เลยคิดดูโอ้โห เรียกว่าจะโหดไปไหนครับเพ่ นี่มันอะไรครับเนี่ย คนละรุ่นกันเลยตอนนี้นะ เป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคอะผมว่าใช้ได้อยู่ ใช้ตังค์เยอะไปหน่อย แต่ก็ว่าค่อนข้างคุ้มกับสิ่งที่มันได้ออกมานะ 6 วิ แต่รู้สึกมันจะช้ากว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ก็โอเคนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ